ากิก็จะเป็นลูกแบบนี้เลยนะคะ เป็นผลไม้นะคะ ก็จะมีกลีบตรงนี้สี่กลีบเนาะ กลีบกลีบกลีบโคนมันนะเนาะ ก็ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ แต่ลูกเนี้ยมันมันสุกแล้วจนเป็นสีแบบนี้นะคะ ป้าโมนาไม่ชอบ ป้าโมนาชอบแบบแข็งๆแบบนี้นะคะ นี่ จะผ่าให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่เนื้อข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ หวานหวานฉ่ำๆเลยจ้า นะคะ หวานหวานฉ่ำๆคากิของเรานะคะ คากิหวานหวานจ้า มานะจ้ามากินผลไม้ด้วยกัน คากิ ป้าโมนาไม่ชอบเปลือกเขานะคะ ก็จะต้อง ปาดสักหน่อย ประมาณนี้จ้า อืม หวานมาก